ห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้จัดประกวดผลงานการเขียนเรียงความของนักเรียนระดับมัธยมศึกษา เรื่องเสริมสร้างทักษะชีวิตเยาวชนสู่พลเมืองอาเซียน
มาช่วยสนับสนุน เพื่อให้นักเรียนและเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะ เกี่ยวกับอาเซียน ซึ่ง ประเทศสมาชิกในอาเซียน
เกี่ยวกับอาเซียนนะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจาก วิทยากรต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นวิทยากรภาษากัมพูชานะคะจากแคมป์คนงานก่อสร้างบ้านนาคอยนะคะให้เกียรติมาสอน
จับที่เอว
พี่จะร้องเป็นเพลงนะคะ หัวเอวไหล จับกันไหมจับไหลหัว หัวเอวไหล
จับเขย่าจับเข่าแข้งขาจับไปให้ทั่วกายาโอ้ยจับไปให้ทั่วกายาจับเข่าแข้งขาจับ
ชื่อประเทศให้ ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ เพราะอาเซียนต้องเรียนแบบนี้ สดมที่สามนับไปเลยค่ะหนึ่ง
นะคะอ่าทีนี้ ลักษณะทางวัฒนธรรมของเขานะคะก็จะเป็นทำนองว่า เวลาที่ อันนี้คือเกี่ยวกับการรำวงนะถ้าเกี่ยวกับการ
สวยครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปถึง เพลงอาเซียนครูมีการ์ตูนให้ดูด้วยอยากดูไหม นะแน่นอนทุกคนอยากดูอยู่แล้ว Flag high sky high หนูต้องออกเสียงตามค่ะลูก uh, raise your flag uh, raise your flag
อ่ามีไม่มากอันนี้เป็นวิกฤตวัยรุ่นไทยอ่ะทีนี้ วัยรุ่นอายุเท่าไหร่วัยรุ่น วัยรุ่นเขาบอกว่าประมาณไม่เกินยี่สิบปีลงมาเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะครับคนนั่งอยู่นี่ก็วัยรุ่นเหมือนกันอายุเพิ่งสิบแปด นะครับ
คนไหนรักคนไหนเนาะคุณครูเนาะ
เราจะเริ่มจากใครดีวันนี้พี่แซคพี่แซคพี่แซคคะพี่แซคจะบอกรักใคร
อ่า
เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นจะนาน
นี้ ยืดตัวตรงค่ะ อกผายไหล่ผึ่ง ใครที่หันหลังให้ครูหันหน้ามาค่ะ ทำหน้าสวยๆหล่อๆรัฐสภาคืออะไรคะ เออคำถามนี้ รัฐสภา อ่าใช่สสบวสสสบวกสวที่เข้าไปทำ
ซึ่งจะต้องเข้าไปสัมผัสและลงปฏิบัติ หลายคนไม่เคยไป ลงประชามติ หลาย
อาเซียน เอ อี ซี นะที่เรากำลังดูกันอยู่นี่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มโลกกลุ่ม ประชาคม นี้ได้อย่างไร เพราะผู้นำ
หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน นะ เอ่อเหรียญสหรัฐนะคะ เหรียญสหรัฐต่อคน อาเซียนมารู้จักเราคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดี
ต้องมีการวางแผนต่างๆนะครับและต้องมีการเขียนเสนอโครงการให้กับผู้บริหารทราบว่าในปีหน้าเราจะมีโครงการอะไรบ้างนะครับและเราจะดำเนินการไม่ต้องจำเป็นต้องใช้โครงการที่ในข้อมูลที่ละเอียดลึกกว่านี้ เป็นแบบง่ายๆนะครับที่เอาโครงการขึ้นมานะครับง่ายๆอย่างเช่นต้นไม้ที่บอกว่าเอาอย่างอื่นก็ได้อาจจะว่าโครงการอะไรนะ โครงการเก็บเก็บเงินวันละ บาท
น้องชื่อ ชายชื่อ ห้องเรียนหรือในชุมชน หรือ อยู่ในศูนย์ของคลินิกวัยรุ่น เราจะดูแล ช่วยเราอย่างไรเมตาบอไลต์นะคะมีการเผาผลาญในระดับเซลล์ทำให้เกิดสารติดซีโรโทนินเกิดขึ้น กรณีที่ความเครียดนะคะภาวะภาวะความเครียดเกิดขึ้น
การที่พวกเราจะเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนเราต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเราบ้าง นะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีแนวทางอย่างไร แล้วก็นอกจากนั้นแล้วพวกเราก็ได้ ร่วมกิจกรรมบางกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่เป็นสันทนาการ ลี เพื่อสถาบันนวพ อ้าวสี่บรรทัดหนึ่ง